ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลคุณภาพของวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับนักร้องแสงสุรีรุ่งโรจน์ครับ ในวัย 68 ปี หลังมีอาการป่วยหลายโรครุมเร้านะครับจนทรุดหนักหายใจเองไม่ได้ จึงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ ล่าสุดนะครับตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดลงปอดอีกด้วย โดยภรรยาของคุณแสงสุรีเผยนะครับว่าคุณแสงสุรีมีอาการทรุดหนักครับป่วยเป็นไข้ตั้งแต่ 28 สิงหาคม มีความดันต่ำต้องรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลครับ ตอนแรกตรวจไม่เจอเชื้อโควิดนะครับ แต่วันต่อมา 29 สิงหาคม ย้ายไปอีกโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลสมุทรสาคร จนวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ พบว่าติดเชื้อโควิด -19 จากนั้นนะครับเจ้าตัวมีอาการทรุดหนักครับ จนคุณไทยเอกพันธ์เนี่ยก็ได้เข้าไปเยี่ยมนะครับ แต่ดูเหมือนจะไม่เกิดปาฏิหาริย์นะครับ ทางคุณหมอได้แจ้งว่าไม่น่ามีชีพจรแล้ว จนหมดวาระในชีวิตครับ แสงสุรีรุ่งโรจน์ครับหรือว่าเฉลียวไกอ่ำนะครับเกิดวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2496 ครับเกิดที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาครับในระดับชั้นป.4 จากโรงเรียนวัดบ้านจาน เหตุเพราะฐานะบ้านยากจนนะครับและคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกันอีกด้วย แสงสุรีรุ่งโรจน์ครับชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆครับเลยได้เข้าประกวดร้องเพลงตั้งแต่ในระดับชั้นป.2 นะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างและก็เดินสายประกวดมาเรื่อยๆครับวันหนึ่งครับ คุณแสงสุรีเข้าประกวดการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องขยะสังคมมีคุณอาสรพงษ์ชาตรีนะครับแสดงนำมีคุณสายันสัญญาครับเป็นผู้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ซึ่งคุณแสงสุรีครับชนะและเพื่อนที่มาร่วมประกวดด้วยกันนะก็ได้พาเข้าไปพบครูสำริดรุ่งโรจน์ครับครูเพลงตาพิการเพื่อปั้นคุณแสงสุรีเป็นนักร้องนั่นเองครับ สองเพลงดังนะครับคือแห่ขันหมากและก็น่าอร่อยครับโดยใจความตอนหนึ่งของเพลงแห่ขันหมากนะครับมีอยู่ว่าส่วนแสงสุรีรุ่งโรจน์ไม่มีรถขี่ก็เท่ากับว่าครูสำริดต้องตั้งชื่อให้กับลูกศิษย์คนใหม่ไปพร้อมๆกับเพลงนั่นเองครับ หลังสองเพลงของคุณแสงสุรีนะครับถูกนำออกมาเผยแพร่ตามสถานีวิทยุนะครับปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบจึงมีนายทุนเสนอทำวงดนตรีแสงสุรีรุ่งโรจน์ให้เพื่อทำการเดินสายครูสำริดนะครับจึงแต่งเพลงให้กับคุณแสงสุรีอีก4เพลงนะครับใช้ในการแสดงที่หน้าเวทีและก็คุณแสงสุรีนะครับก็ออกเดินสายในฐานะหัวหน้าวงโดยที่เขามีเพลงอยู่แค่6เพลงนะครับซึ่งเพลงที่ตามมาทีหลังอีก4เพลงเนี่ยต่างก็ได้รับความนิยมนะฮะจึงค่อยๆผลิตผลงานเพลงตามสมทบอีกมากแต่โดยหลักแล้วผลงานเพลงของคุณแสงสุรีนะครับยังคงเป็นเพลงที่แต่งขึ้นโดยครูสำริดนั่นเองครับ ในการแสดงครั้งหนึ่งนะครับ วงแสงสุรีสามารถเก็บค่าผ่านประตูได้เป็นหลักล้านบาทนะฮะ แม้ว่าจะเก็บแค่คนละ 20 บาทเท่านั้นเอง ขณะที่ผู้ชมนะครับก็มารอกันตั้งแต่บ่าย 3 โมงฮะ ขณะที่วงดนตรีเปิดการแสดงในช่วงเย็นนะครับ วงแสงสุรีออกเดินสายนะฮะระหว่างปี 2521 ถึง 2524 ครับ ก่อนจะปิดวงไปครับ เมื่อความนิยมเริ่มลดน้อยถอยลงฮะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอาชีพสร้างรายได้ในสถานการณ์โควิด -19 โดยการผันตัวเป็นพ่อค้าทุเรียน หารายได้เสริมนะครับในช่วงที่งานในวงการบันเทิงหยุดชะงัก แล้วก็ในปัจจุบันนะครับมีชีวิตที่ยากลำบากนะฮะ จนคุณไทยเอกพันธ์เนี่ยมาเจอ แล้วก็ช่วยเหลือในการพาไปผ่าตัดตา โดยประสานกับทางโรงพยาบาลนะครับ จนได้รับการรักษาดวงตาฟรีอีกด้วย แต่ล่าสุดนะครับก็ได้ทราบข่าวว่าคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์ป่วยหนักอาการทรุด แล้วก็มีการติดเชื้อโควิด -19 ด้วยนะครับทำให้เจ้าตัวหมดวาระในชีวิตสุดท้ายนี้ครับ ทีมข่าวขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ